ข่าวด่วนโมโมคาร์โก้มาแล้วจ้า จีนเตรียมเปิดประเทศ 8 มกราคมนี้ หลังจากข่าวผ่อนคลายนโยบาย Zero Covid ครั้งใหญ่ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา จีนประกาศยกเลิกการตรวจเชื้อของเที่ยวบินระหว่างประเทศทั้งหมด ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศจีนไม่ต้องกักตัว จากเดิมที่ต้องกักตัวเป็นเวลารวม 8 วัน โดยผู้ที่เดินทางประสงค์เข้าประเทศจีน เพียงแต่ต้องแสดงหลักฐานการตรวจผลเป็นลบก่อนขึ้นเครื่องบิน จากประเทศต้นทางมายังประเทศจีนภายใน 48 ชั่วโมง มีผลใช้ในวันที่ 8 มกราคม 2566 ที่จะถึงนี้ ซึ่งเร็วกว่าที่ทุกคนคาดการไว้มากๆนะคะ และมาตรการนี้มีผลกับชาวจีนที่จะเดินทางกลับประเทศด้วย เพราะทำให้เดินทางสะดวกมากขึ้น และเป็นการกระตุ้นการเดินทางอีกระดับหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรเราก็จะมาติดตามสถานการณ์กันต่อไป จะปลดล็อกหรือเปิดประเทศ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้สม่ำเสมอด้วยนะคะ